พยากรณ์อากาศภาคอีสานวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันด้านตะวันตกของประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร ยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคาม ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักอยู่ที่ อำเภอโซ่พิสัยพรเจริญเซกาจังหวัดบึงกาฬ อำเภอภูเรือจังหวัดเลย อำเภอโคกโพชนบทแวงใหญ่แวงน้อยพลหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อำเภอหนองกุงศรีห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองป่าติ้วคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยค้อวังจังหวัดยโสธร อำเภอศิลาลาดราศีสไลยางชุมน้อยกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอท่าตูมรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เกือบทั้งจังหวัดของเพชรบูรณ์ชัยภูมิโคราชร้อยเอ็ดสกลนครอุดรธานีหนองคาย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ